หัวข้อที่ ห้าจุดห้า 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 นะคะ ตัวที่เราจะมารู้จักก็คือ ฟังก์ชันของพวกเลขชี้กำลัง คุณสมบัติพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็เคยเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนต้นบท อ่ะอันนี้มาทวนให้ฟังอีกครั้งแล้วกัน นะอย่างเช่นอันเนี้ย ใช้กฎที่ว่าเลขฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังไปบวกกัน เลขฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังไปลบกันก็แล้วแต่ว่าตัวเศษกำลังตัวเศษมากกว่าของตัวส่วนหรือกำลังของตัวส่วนมากกว่าของตัวเศษ ถ้ากำลังตัวเศษมากกว่าตัวส่วนมันก็จะอยู่ข้างบนถ้ากำลังของตัวส่วนมากกว่าตัวของเศษมันก็จะอยู่ข้างล่าง นะ n มากกว่า n แล้วถ้ามันยกกำลังซ้อนกัน เราก็จับกำลังตรงนี้ไปคูณกัน นะแล้วก็ถ้า a ยกกำลังลบ n เนี่ยยกกำลังติดลบเราสามารถเปลี่ยนได้ก็คือหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะแล้วถ้าเป็นอันนี้ a คูณกับ b ทั้งหมดยกกำลัง n มันก็คือจับมันแยกออก ก็ได้เป็น a กำลัง n คูณด้วย b กำลัง n หรือ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือ a กำลัง n หารด้วย b กำลัง n นะคะ อันนี้ก็คือมารู้จักตัวฟังก์ชันก่อน นะคะต่อไปก็จะเป็นพวกฟังก์ชันลอการิทึม นะลอการิทึมอันนี้ นะคะตรงนี้ เนี่ยอันนี้ก็คือหน้าตานี้ a เขาบอกให้ a เท่ากับ a x เท่ากับ a กำลัง y นะคะเราก็จะได้ว่า log y ถ้า y เท่ากับ log x ฐาน a นะคะเพราะฉะนั้น log ที่นิยมใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจะมีอันนี้ มี log สามัญ เรียกว่า common log อันนี้ log สามัญนะคะ common log log สามัญ common log ก็คือ log ฐานสิบ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมเขียนฐานไว้อย่างเช่นเนี่ยเขาจะเขียนว่า log x เฉยๆแต่ให้รู้ว่าถ้าเขาไม่เขียนฐานนะฐานนั้นคือฐานสิบ นะแต่ถ้าเป็นฐานอื่นที่ไม่ใช่ฐานฐานสิบต้องเขียนฐานไว้ด้วย นะคะต่อไปงานนึงก็คือ log ธรรมชาติ natural log นะ natural log อันนี้ก็คือเป็น log ฐาน e log ฐาน e โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย เป็น log ฐาน e log x ฐาน e นะเขาจะเขียนไอ้คำว่า log ฐาน e เนี่ยเขียนเขียนแทนด้วยตัว ln เพราะฉะนั้นพอเราเห็น ln แล้วก็มี x แสดงว่าตรงนี้คือ log ฐาน e ก็คือ log x ฐาน e ตรงนี้ ln x เราอ่านอีกอย่างหนึ่งว่า ln n ln x เหมือนกันนะคะต่อไปเป็นคุณสมบัติของ log คุณสมบัติของ log ที่ใช้เยอะๆตรงนี้สามข้อเนี่ยนะคะแล้วถ้าเราในการ diff เนี่ยถ้าเราใช้คุณสมบัติของ log เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา diff ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นะคะอย่างเช่นอันนี้ ก็จะได้ว่าถ้าอันนี้คือ log ของผลคูณจะได้มาเป็นผลบวกของ log อย่างเช่น log m ฐาน n log m คูณ n ฐาน a มันก็คือ log m ฐาน a บวกด้วย log n ฐาน a นะก็คือผลบวกของ log แต่ละอันแต่ฐานคงเดิมฐาน a เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเป็น log m ส่วน n นี่ log ของผลหารมันก็ได้มาเป็นผลต่างของ log นะคะก็คือ นักศึกษาต้องระวังนะ log ของผลคูณไม่ใช่ได้ผลคูณของ log log ของผลหารได้ผลหารของ log ไม่ใช่นะคะต้องระวัง log ของผลคูณจะได้มาเป็นผลบวกของ log log ของผลหารจะได้มาเป็นผลต่างของ log ก็คือ log m ฐาน a ลบด้วย log n ฐาน a นะคะต่อไปเป็น log ยกกำลัง log m ยกกำลัง p ฐาน a เราก็จะได้เป็น p log m ฐาน a พูดง่ายๆเหมือนกับโยกกำลังตรงนี้ไว้ข้างหน้าก็คือเป็น p log m กฎสามข้อเนี่ยจะใช้บ่อยมากคุณสมบัติสามข้อนี้ นะคะอีกอันหนึ่งก็คืออ่า log log หนึ่ง นะ log หนึ่งฐานใดๆก็ตามนะก็จะได้มีค่าเท่ากับศูนย์ ฐานตรงนี้ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ถ้า log เดียวกับฐาน log a ฐาน a นี่มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือเช่น log e ฐาน e ไอ้ log e ฐาน e เนี่ย log ฐาน e ก็คือตัว ln ก็คือ ln e นะ ln เราจะอ่านว่า ln หรืออาจจะว่าเป็น log ฐาน e ก็ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเพราะเป็น log เดียวกับฐาน นะคะ ต่อไปอันนี้อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะคะ อ่าอันต่อไป ตะกี้นี่พี่ลืมพูดครั้งที่แปด ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ มานี้เป็นครั้งที่เก้าแล้ว ครั้งที่เก้า ครั้งที่เก้าบทที่ห้า วิชาแคลคูลัสหนึ่งเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.
หัวข้อที่ ห้าจุดห้าจุดสาม การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันลอการิทึม นะคะมันก็จะมีสูตรอยู่สองสูตรตรงนี้ นะคะ diff log u ฐาน a มันก็ได้ไปเศษหนึ่งส่วน u log e ฐาน a du by dx แล้วก็ diff ln u by dx ก็คือเศษหนึ่งส่วน u du by dx จริงๆแล้วสูตรที่สองเนี่ยมันก็ได้มาจากสูตรที่หนึ่ง นะถ้าครูเปลี่ยนฐาน a เป็นฐาน e ซะ ถูกไหม log ฐาน e มันก็คือ ln u นะคะก็คือเศษหนึ่งส่วน u log e ฐาน e log e ฐาน e มีค่าเท่ากับหนึ่ง มันก็เหลือเป็นเศษหนึ่งส่วน u du by dx นะเพราะนั้นพอตอนคิดโจทย์เนี่ยทำยังไงถ้าเกิดว่าโจทย์เป็นตัว log เราก็ใช้ ใช้ log log นี้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเป็นเป็นโจทย์เป็นตัว ln เราก็ใช้สูตรนี้ นะอันนี้เป็นเทคนิคในการเลือกสูตรที่จะเอามาใช้ อันนี้เรามาดูตามหัวข้อก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ตัวอย่างนะคะ อันแรกอันนี้ตรงนี้เป็นการพิสูจน์สูตรก็ไม่ต้องไป ดูรายละเอียดมันนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือ หัวข้อที่ ห้าจุดห้าจุดสี่ นะอนุพันธ์ของฟังก์ชันเลขชี้กำลัง นะคะก็คืออันนี้ จะได้ว่า diff a กำลัง u by dx ก็คือ a กำลัง u ln a du by dx diff e กำลัง u by dx ก็คือ e กำลัง u du by dx นะคะ ตรงนี้จะค่อนข้างมีปัญหานิดนึงพอตอนที่นักศึกษาจะทำ นะตรงนี้เป็นการพิสูจน์สูตรก็ไม่ต้องดู ตรงนี้ครูเอามาสรุป ให้อีกอีกหน่อยหนึ่งนะคะอ่ะสรุปสูตรเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราก็ได้ว่า diff log u มันก็จะมีสองสูตรนี้อยู่คู่กัน สองสูตรนี้คู่กัน แล้วก็สองสูตรอันนี้คือเป็นฟังก์ชันลอการิทึม และอันนี้เป็นฟังก์ชันยกกำลัง นะเป็นฟังก์ชันชี้กำลังนะคะ แล้วก็สูตรตรงนี้นักศึกษาถ้าจำได้พอตอนที่เราทำเนี่ยมันก็จะสะดวกนะคะอันนี้ตอนนี้มาดูข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้ ยกกำลังตรงเนี้ย กับกับกับ x กำลังสองกับ a กำลัง u อะไรเงี้ยนักศึกษาจะแยกไม่ค่อยออกอย่างเช่นสูตร u กำลัง n กับ a กำลัง u เนี่ย ความแตกต่างระหว่างตัวนี้นักศึกษาจะแยกไม่ค่อยออกนะคะเรามาดูค่อยๆดูแล้วกันนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ย u กำลัง n นะ diff u กำลัง n เราจะเห็นว่าตัว u นี่คือตัวแปรแล้วตัว n นี่คือค่าคงที่ นะค่าคงที่หรือค่าคงตัว มันก็ได้เป็น n u กำลัง n ลบหนึ่ง du by dx ซึ่งหน้าตานี้ก็คือ diff x กำลังสองอันนี้คือตัวแปร อันนี้คือค่าคงที่ diff อันนี้ก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ แต่ถ้าพอมาเป็นเป็นบทนี้ ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ว่านี่นะคะ นี่ a กำลัง u a นี่คือค่าคงที่ค่าคงตัวอันนี้คือตัวแปรอันนี้ก็คือค่าคงที่ยกกำลังตัวแปร นะค่าคงที่ข้างล่างค่าคงที่นะคะยกกำลังตัวแปรก็ได้เป็น a กำลัง u ln a du by dx ตัวอย่างเช่น diff สองกำลัง x มันก็จะมาเข้ากับเรื่องนี้ แต่ถ้า diff x กำลังสองมันก็เข้าเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องแยกให้ออกระหว่างว่าตัวแปรยกกำลังค่าคงที่ หรือค่าคงที่ยกกำลังตัวแปร ถ้าเป็นตัวแปรยกกำลังค่าคงที่ก็คือสูตรนี้ ถ้าเป็นค่าคงที่ยกกำลังตัวแปรก็คือสูตรนี้ นักศึกษาต้องแยกให้ออกไม่งั้นก็จะหยิบสูตรมาใช้ผิดนะคะ ต้องระวังนะ อ่ะ ต่อไปอันนี้เราก็จะมาดูแหละ เริ่มแรกก็คือ diff ฟังก์ชัน log ก่อนนะมาดูอันนี้ ก็จะได้แหละตัวอย่างอันนี้ของครูอาจจะไม่เหมือนในหนังสือนะคะดังนั้นตัวอย่างที่ครูจะให้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนหนังสือก็คุณนักศึกษาก็ต้องดู เอาตัวอย่างหนังสือเนี่ยมาลองนั่งหัดทำดูนะลองหัดทำดูอ่ะมาครูจะยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้ตัวอย่างนะคะ จงหาอนุพันธ์ของอันที่หนึ่งนะ y เท่ากับ log สาม x เราก็จะได้ว่า dy by dx เท่ากับ d log สาม x by dx นะคะ แรกๆครูก็จะเขียนสูตรให้หลังๆก็จะไม่เขียนแล้ว ตรงนี้คือตัว u นะเรามีสูตรอันนี้นะคะ diff log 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 u นะนี่เป็นฐานสิบ มันก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วน u log e ฐานสิบนะคะ ไม่ต้องใส่ฐาน by dx คือสูตรนี้นะคะที่เราจะมาใช้ เพราะนั้นคำตอบมันก็จะได้มาเป็นขยายให้เต็มหน้าจอนิดนึง ก็จะได้เป็นอันนี้หนึ่งส่วน u log e du by dx นะคะ ตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วน สาม x log e diff สาม x ได้สาม เพราะนั้นเราจะได้ว่าสามตัวเนี้ยกับสามตัวเนี้ยตัดกันได้นะคะคำตอบก็จะได้มาเป็น log e หารด้วย x อันนี้ข้อต่อไปนะ จะได้ว่า dy by dx เท่ากับ d ln ห้า x by dx มันก็คือ ln ก็ diff ln u ก็คือหนึ่งส่วน u du by dx ตัวนี้คือตัว u นะตัวนี้คือตัว u มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วน ห้า x d ห้า x by dx หนึ่งส่วน u du by dx หนึ่งส่วน ห้า x diff อันนี้ได้ห้าเพราะฉะนั้นห้าตัดกับห้าก็เหลือเศษหนึ่งส่วน x มาเป็นข้อที่สาม ข้อสาม y เท่ากับ อันนี้ให้เป็นฐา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 นสามแล้วกัน นะคะ เราก็ได้ว่า dy by dx เท่ากับ d ถ้าเป็นฐานอื่นที่ไม่ใช่ฐานสิบต้องเขียนฐานไว้ด้วย นะคะ มันก็จะมีสูตรว่าอันนี้ diff log u ฐาน e เศษหนึ่งส่วน u log e ฐาน a นะ ฐาน a du by dx หน้าฐานเป็นฐาน a นะคะ เพราะนั้นมันก็จะได้ว่า dy by dx ตัวนี้คือตัว u ตัวนี้คือตัวฐาน นะคะ มันก็ได้มาเป็นเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วน u log e ฐานนี้คือฐานสาม du by dx มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน สี่ x กำลังสองบวกหนึ่ง log e ฐานสาม ดิฟอันนี้ได้เท่าไหร่คะ แปด x ดิฟอันนี้ได้ศูนย์ นะคะ มันก็จะได้ออกมา เท่ากับ อันนี้ มันก็คือเท่าไหร่คะ แปด ก็มาเป็น แปด x log e ฐานสามหารด้วย สี่ x กำลังสองบวกหนึ่ง นักศึกษาบางคนจะบอกว่าเอาจับแปดกับสี่เนี่ยหารกันหารกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันมีตัวบวกตรงนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นตัดทอนไม่ได้มันไม่ได้หารกัน นะ อันนี้มันมีตัวอื่นมาบวกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะจับสี่เนี่ยหารกับแปดตรงนี้ไม่ได้ คำตอบสุดท้ายก็คือตอบเท่านี้ หรือเราจะจับ x มาหารกับ x ตรงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าโจทย์มีอยู่แค่นี้ ไม่มีบวกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตัดถอนได้เพราะมันหารกันอยู่ อย่างเงี้ยตัดถอนได้ เอาสี่ไปตัดไปตัดไปหารแปด เอา x มาหาร x กำลังสองเนี่ยหารได้ แต่ถ้ามีตัวอื่นมาบวกอยู่ด้วยเนี่ย มาบวกลบอะไรเงี้ย ตัดทอนไม่ได้ ตอบก็คือตอบเท่านี้เลย นะคะ ข้อที่ สาม ข้อที่สี่ y เท่ากับ อันนี้ นะคะ เราก็จะได้ว่า dy by dx ก็คือ d ln ln x กำลังสี่ by dx นะคะ ก็ตรงนี้ก็คือ u นะ diff ln u หนึ่งส่วน u du by dx นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน u du by dx นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ อันนี้ก็คือลอกลงมา สูตรเนี้ยก็ไปใช้สูตรนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ตัว u ใน u ของเราในที่นี้คือ x กำลังสี่ นะคะ มันก็คือ หนึ่งส่วน u du by dx มันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง ln x กำลังสี่ หนึ่งส่วน x กำลังสี่ ดิฟตรงนี้ก็คือ สี่ x กำลังสาม x กับ x ตัดกันได้ นะคะ มันก็เหลือเท่าไหร่ อันนี้ตัดกันเหลือสี่ หารด้วย อันนี้ก็คือ ln x กำลังสี่ อันนี้ตัดกันแล้วเหลือข้างล่างก็คืออันนี้ x กำลังสี่ x กำลังสามหารกันเหลือ x อยู่ข้างล่าง ตอบเท่านี้นะคะ Dy by dx เท่ากับ นะคะ อันนี้คือตัว u diff นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน u du by dx ตรงนี้ก็ลอกลงมา อันนี้ก็ดิฟทีละเทอม ดิฟหนึ่งได้ศูนย์ลบด้วย ดิฟอันนี้ สี่ สาม สิบสอง x กำลังสอง ตอบสุดท้ายก็คือ ลบสิบสอง x กำลังสองหารด้วย หนึ่งลบด้วย สี่ x กำลังสาม เราจะจับ x กำลังสองมาหารกับตรงนี้ไม่ได้ เพราะมันมีหนึ่งลบอยู่ นะเมหนึ่งลบด้วยอันนี้อยู่นะคะ จับตัดทอนกันไม่ได้ ก็ตอบเท่านี้นะคะ ข้อห้าข้อหก Y เท่ากับ ln ของ สี่ x กำลังสาม นะคะอันนี้ มันก็จะได้ว่า dy by dx เท่ากับ d ln ของ สี่ x กำลังสาม by dx ตรงนี้ก็คือตัว u นะคะ u ได้ว่า d ln u by dx ก็คือหนึ่งส่วน u du by dx มันก็ได้มาเป็นหนึ่งส่วน u du by dx อันนี้ ดิฟอันนี้ก็คือ สิบสอง x กำลังสองอย่างเงี้ยตัดถอนได้เอาสี่หารสิบสองได้สามอันนี้หารกันแล้วเหลือ x อยู่ข้างล่างตอบเท่านี้ นะคะ ข้อเจ็ด y เท่ากับ สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสาม นะคะอันนี้อันนี้เขียนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้กำลังสามยกเฉพาะตัว x ตัวเดียว แต่อันนี้คือทั้งหมดยกกำลังสาม ก็จะได้ว่า dy by dx เท่ากับ d ln สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสาม by dx อันนี้เราเราเราเคยมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง นะตรงนี้ ln m กำลัง p โยกกำลังไว้ข้างหน้าเนี่ย ln m กำลัง p นะคะก็ได้เป็น p ln m นะคะ ตรงนี้อ่ะจัดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็คือจัดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ไม่จำเป็นไม่ไม่ต้องอยู่ตรงนี้จัดตรงนี้เลยได้ ก็ได้มาเป็นสาม นะคะ ln ของ สี่ x ตรงนี้นะ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือ diff มันก็จะได้ออกมา อันนี้ diff ของตรงนี้ สาม ln สี่ x by dx นะคะโยกกำลังไว้ข้างหน้า ก็คืออันนี้นั่นเอง แต่ข้อนี้โยกไม่ได้ เพราะกำลังสามมันยกเฉพาะตัว x ตัวเดียวไม่เกี่ยวกับเลขสี่เพราะนั้นนักศึกษาจะเอาเนี่ยลงมาไว้ข้างหน้าเนี่ยโดยใช้กฎข้อเนี่ยไม่ได้ นะคะอ่ะ ก็จะได้อะไรอันนี้ก็ได้มาเป็นสามค่าคงที่ไว้ข้างนอก ก็ไป diff ln สี่ x by dx อันนี้ก็คือ ln u ตัวนี้คือ u มันก็คือหนึ่งส่วน u du by dx นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ อันนี้ สามส่วน สี่ x ดิฟตรงนี้ก็ได้มาเป็นสี่ เพราะนั้นสี่กับสี่ตัดกันก็เหลือสามส่วน x ต่อไปข้อที่ แปด y เท่ากับ log sin สอง x นะมีทั้ง log มีทั้ง sin อยู่ด้วยกันเลย dy by dx ก็คือ d log sin สอง x by dx มันก็เข้าอันนี้คือ u นะคะ diff log u หนึ่งส่วน u log e du by dx อันนี้คือ u นะคะ มันก็จะได้มาเป็น หนึ่งส่วน u log e du by dx มันก็มาแกะต่อ ตรงนี้ก็คือ sin u นะ diff sin u มันก็คือ cos u du by dx นะคะ อ่ะ ย่อมานิดนึง ตกขอบ นะคะ มันก็ได้เป็น อันนี้เขียนเรียงกัน log e หารด้วย sin สอง x ไป diff อันนี้ต่อ diff sin u ก็คือ cos u du by dx อันนี้ก็ลอกลงมาก็เป็น log e cos สอง x diff สองอันนี้ สอง x ได้สองเอาสองไว้ข้างหน้า หารด้วย sin สอง x ต่อ ข้อเก้า y เท่ากับ อันนี้ อันนี้ถ้าเราใช้กฎของล็อก อันนี้เราสามารถใช้กฎของล็อกได้ ล็อกยกกำลัง นะคะ เรามีกฎของล็อกก็คืออันนี้ อันนี้ไม่เอา อ่ะ ล็อก m กำลัง p เท่ากับ p log m ยังไม่ได้ diff นะคะ diff ใช้กฎของล็อกก่อน โยกสองไว้ข้างหน้า ก็คือสอง log x หารด้วย สอง x อ่ะ บังเอิญสองกับสองตัดกันได้ ก็เหลือ log x หารด้วย x ก็จะได้ว่า dy by dx เท่ากับ d ของ log x หารด้วย x by dx เราจะเห็นว่าข้างบนก็คือตัวแปร ข้างล่างก็คือตัวแปร มันคือ u ส่วน v นะ ย้อนกลับไปสูตรเก่า du ส่วน v มันก็คือ v du by dx ลบด้วย u dv by dx ส่วน v กำลังสอง มันก็จะได้อันนี้ออกมานะคะจะได้ว่า dy by dx เท่ากับ v d u by dx ลบด้วย u d v by dx ส่วน v กำลังสอง เราก็ไปดูก่อนว่าตัวนี้จะใช้สูตรไหนต่อตรงนี้เราจะใช้สูตรไหนต่อนี่ก็คือ diff log diff log ก็ได้อะไรคะหนึ่งส่วน x log e dx by dx diff log u ก็คือหนึ่งส่วน u log e du by dx ลบด้วย log x อันนี้ dx by dx เท่ากับหนึ่ง x กับ x ตัดกัน มันก็จะเหลือ dx by dx เท่ากับหนึ่งก็เหลือ log e ลบด้วย อันนี้ dx by dx ตรงนี้ก็คือ อืม เขียนผิดตรงนี้ log x ถูกไหมลอกลงมา dx by dx เท่ากับหนึ่งเป็น log x ตัวนี้ก็คือ log e ลบด้วย log x หารด้วย x กำลังสอง ต่อ นักศึกษาต้องไปทำแบบหัดนะคะถ้าไม่ทำหัดอะทำไม่ได้เลยนะคะเรื่องนี้ มันยาก นะคะ